ทุกคนครับวันนี้มีข้อแนะนำมาฝากนะครับสำหรับนักกีตาร์ที่อาจจะเล่นได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับหมายความว่าตีคอร์ดเกาสายได้พอโซโล่ได้บ้างเนี่ย แต่อาจจะอยากจะต้องการที่จะท้าทายความสามารถของตัวเองด้วยการเป็นนักเรียบเรียงนักทำดนตรีนะฟังดูเหมือนยากนะครับแต่ไม่ยากเลย ด้วยการนำเพลงสักเพลงหนึ่งเนี่ยเอามาเล่นให้มันฉีกรูปแบบนะครับแน่นอนว่าเพลงที่ผมเล่นอาจจะเป็นทำนองเพลงหำเทียมนะครับของศิลปินวงคาราบาว เพลงนี้ก็คงจะไม่มีใครเล่นเป็นเวอร์ชันอะคูสติกหรอกนอกจากจะเป็นการเล่นในร้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นวงคาราบาวจริงๆเขาก็ไม่น่าจะเล่นเวอร์ชันนี้ก็ต้องมาแบบเต็มวงแล้วก็มีเครื่องดนตรีเยอะมากนะฮะมีกีตาร์ไม่รู้กี่ตัวนะครับมีทั้งอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเอามาดัดแปลงให้มันเป็นลายกีตาร์ลายใหม่ขึ้นมาเพียงตัวเดียวเนี่ย อันนี้มันก็หมายความว่าเราก็กำลังท้าทายตัวเองดูว่าเราจะสามารถเรียบเรียงลายกีตาร์เนี่ยออกมาได้แบบไหนอย่างไรนะครับซึ่ง จริงๆแล้วสามารถที่จะใส่คอร์ดอื่นได้นะครับที่มันจะเพิ่มลูกเล่นได้แต่ที่ผมใส่ไปเนี่ยเป็นคอร์ดจริงๆ original นะฮะก็คือคีย์ A มันก็จะมีคอร์ด A คอร์ด F sharp minor คอร์ด B minor คอร์ด E คอร์ด D จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือคอร์ดต้นฉบับนะ แต่ลูก เล่นที่ผมเอามาใส่เนี่ยผมจะใช้วิธีการวางนิ้วเนี่ยฟอร์มเดียวนะฮะ ฟอร์มเดียวเลยก็คือผมจะเล่นใน fret ที่2กับ4เป็นหลักนะครับจะเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยแค่2กับ4ก็คือ2 3 4เอาง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ที่หลุดมาสาย5ก็คือจะเป็นสาย1นะครับเพราะว่าจะต้องเอามาเล่นเป็น A บ้างบางทีนะครับในเนี่ยตรงนี้ มันก็อย่างนี้ อันนี้ทุกคนฟังดูทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่ามันคือสเกล A นั่นเองหรือว่าจะเป็นสเกล F sharp minor ฮะ เห็นไหม นั่นไงฮะ แล้วก็ใช้วิธีในการตบสายเข้ามาเกี่ยว ทำให้มันมีเหมือนจังหวะเป็นเสียงกลองนี่คือสิ่งแรกที่ผมคิดถึงนะครับว่าถ้ามันเพลงเป็นเพลงจังหวะโจ๊โจ๊เนี่ย คำว่าโจ๊โจ๊ก็อาจจะเป็นความเร็วประมาณสัก100ขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็จะต้องแบบว่าชิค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 ให้มันโยกได้นิดนึง นี่สิ่งแรกที่ผมจะเอามาใส่ละ ต่อไปก็คือการคุมเบส นะฮะ ด้วยความที่มันเล่นด้วยความเร็วมันไม่ใช่เพลงจังหวะช้าๆแล้วผมก็เลยพยายามที่จะจบด้วยเบสที่เป็นคอร์ดสายเปิด ซึ่งผมก็จะเอา A เป็นหลัก เอา E เป็นหลักแล้วก็เอา D นะครับอาจจะมีบางคอร์ดที่ไม่ใช่สายเปิดอย่างเช่น B minor ผมก็จะพยายามเล่นให้มันเร็วแล้วก็ไหลไปไม่ได้แช่อยู่นานหรือเป็น F sharp minor อย่างเงี้ย นะครับ ผมก็จะใช้ฟอร์มนิ้วแบบนี้นะครับโดยการใช้ฟอร์มนิ้ว A นั่นแหละนะวางไปเลยสาย 1 2 3 4 ไปนะครับพาดไปบน fret ที่ 2 โดยนิ้วชี้เนี่ยนะครับแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย อย่างนี้แล้วก็เอาเบสมาคุม แล้วก็เทคนิคที่นำมาเสริมเป็นลูกเล่นนะครับบวกกันเข้าไปนอกจากเทคนิคหลักๆที่ผมว่าแล้วก็คือการสไลด์นะฮะ ในที่นี้ผมก็จะสไลด์ในสาย3 fret ที่ 4 มา 6 ใช่ไหมนะครับตรงนี้ สไลด์มาจากโน้ต B นะครับโน้ต B มาโน้ต C sharp นะ หรือผมจะสไลด์อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ก็สาย 2 มา fret ที่5 fret ที่ 3 มา 5 ก็คือโน้ต D มาโน้ต E อย่างนี้ นะอย่างนี้ ก็จะมีการตบสายเกี่ยวสายด้วยเห็นไหม ก็เรียกว่าเอามาครบทุกแบบเลยนะฮะสำหรับอะไรที่มันจำเป็นที่จะเล่นในแนวแบบเป็น fingerstyle อย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับการร้องเข้าไป ที่ความจริงจะไม่ร้องก็ได้นะครับคือจะดีดแบบขำๆก็ได้อย่างอาจจะเป็นประมาณเนี้ย เห็นไหมฮะแต่ถ้าจะร้องสวมเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปลงรายละเอียดในลายกีตาร์แบบนี้ก็ได้มันอาจจะหลง น้ำอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นท่อนร้องนะ น้ำมีน้อยเหลือเพียงจ้อยร่อยค่อยทำมาหลายปี อย่าตัดร้อนตอนข้าวไม่ดีช่วยหำสักทีอยากมีเมียอีกสักคน นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนี่คือการเรียบเรียงหรือบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะ advance กว่านี้หน่อยเพิ่มความท้าทายความยากให้กับตัวเองทุกคนอาจจะลองมองหาคอร์ด A ที่อยู่นี้ก็ได้ อย่างเงี้ยนี่คือคอร์ด A เหมือนกัน นะฮะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ เป็นไงฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเป็นเพลงหำเทียมจริงๆมันมีเพลงอยู่มากมายนะฮะที่เราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ได้อาจจะลองใช้หลักการของผมก็ได้ครับโดยการเอาเพลงเร็ว มาใส่เป็นจังหวะแบบว่าคิคุอาโนเนะแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเพลงร็อกหรือว่าเพลงจังหวะเร็วๆเนี่ย มันอาจจะทำยาก นะครับมันจะเพิ่มความท้าทายของเราไปอีกถ้าเกิดเราเอาเพลงช้าๆเนี่ย แต่มันเล่นเต็มวงใช่ไหมฮะมันเล่นเป็นลายดนตรีอีกแบบนึงเนี่ย มาเกาสายมาอะไรใส่เข้าไปเนี่ยอันนี้มันอาจจะดู basic ไปสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะพอเล่นเก่งขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ถ้าใครอยากที่จะ เน้นความยากให้กับตัวเองก็ลองหานะฮะเพลงหินเหล็กไฟอย่างนี้นะครับมันก็มีอย่างผมก็เคยทำขำเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะทำคลิปอยู่เหมือนกันนะอย่างพวกเพลงนางแมวเพลงอะไรเงี้ยเพลงแวมไพร์เงี้ยผมก็เอามาดัดแปลงเป็นแนวอย่างนี้ อาจจะบอกว่าเป็นบอสซ่าผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแนวนั้นแต่มันก็จะออกมาสไตล์ประมาณนี้แหละ อ่ะโอเคนะครับนี่คือนำสิ่งที่นำมาแชร์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันสำหรับคนเล่นดนตรีเล่นกีตาร์นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนักกีตาร์ที่เบื่อการเล่นรูปแบบเดิมๆแล้วก็อยากจะลองฝึกฝนท้าทายความสามารถตัวเองนะฮะทุกคนท้ายคลิปฝากไว้ครับใครที่จะซื้อคอร์สเรียนกีตาร์ออนไลน์ของผมก็ติดต่อผมได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับรายละเอียดก็เป็นคอร์สใหม่ล่าสุดนะฮะ38 บทเรียนเป็นบทเรียนกีตาร์โปร่งแบบเน้นๆเนื้อๆเลยนะครับที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือคนที่เล่นมานานแล้วมันไม่เก่งขึ้นสักทีเนี่ยคอร์สนี้ช่วยคุณได้แน่นอนยังไงก็ติดต่อกันมาได้ครับ